โอ้โห สุด ได้ไหมวันนี้ แต่ซอสอร่อยมาก อืม สุดไปเลย สุดยอด เก่งมาก โอ้โห หล่อจังเลย กินผักยังหล่อเลยอ่ะ ใส่ครับ วันนี้วันวาเลนไทน์ เดี๋ยวแม่จะไปซื้อของทำเซอร์ไพรส์ให้ป๊า โอเคไหม โอเคไหม ดู ดูก่อนเร็ว เผื่อป๊ามาดู เดี๋ยวแม่จะไปซื้อของทำเซอร์ไพรส์ให้ป๊าเสงอยู่บ้านแป๊บนึง โอเคไหมลูก อยู่บ้านแป๊บนึง แป๊บเดียว เดี๋ยวแม่ซื้อขนมมาฝาก จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนแล้ว อืม โอเค อืม โอเคครับ พอแล้ว เดี๋ยวแม่มาแป๊บเดียวลูก แป๊บเดียวครับ ถึงดองกี้แล้ว คือตั้งใจว่าที่ดองกี้นี่ต้องมีชามเซรามิกเอาไว้ใส่ข้าวด้งอะไรอย่างนี้ แต่ปรากฏไม่มีเลย ก็เลยได้แค่วัตถุดิบสำหรับเอาไปทำอาหารวันนี้แค่นั้น ก็ได้ข้าวญี่ปุ่น ได้ไข่ ได้ซอสอะไรอย่างนี้มาแล้ว แล้วก็ตั้งใจกะจะซื้อเป็นวากิว steak แต่ว่าที่นี่ชิ้นมันบางมาก แล้วก็มีอันเนี้ยที่เจอมาว่ามันชิ้นเหมือนค่อนข้างจะหนาขึ้นมาหน่อย แต่มันมันก็ยังบางอยู่ แต่ก็อันนี้โอเคสุดละ แล้วอันนี้เป็น yuzukosho อันนี้คือแบบนางเอกของวันนี้เลย เอาไปผสมเป็นซอส
One eternity later.
ถึงบ้านแล้วรถติดมาก โอ้โห วาเลนไทน์รถติดมาก คือคิดว่ารีบออกจากดองกี้ดีกว่า เพราะแถวนั้นรถเยอะเกิน ก็เลยแบบได้ไปแวะที่ท็อปส์แถวบ้านต่อ มาแล้วครับ มาแล้วครับ แม่หนักมากเลยอ่ะว้ายสละเองครับ มาแล้ว มาแล้ว แม่มาแล้ว โอ้ มาแล้วครับ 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 ข้าวญี่ปุ่น ของเดิมเหลือหนึ่งถ้วยพอดี เหลืออยู่ประมาณถ้วยพอดี ถ้วยเดียวก็พอเนาะ ข้าวก่อน จำได้ว่ามันมีมอดขึ้น ก็เลยถามแม่ แม่บอกว่าให้เอา เอ่อ พริกแห้ง หรือไม่ก็ช้อนสแตนเลสอะไรใส่ลงไป แล้วมอดก็ไม่มา จริงมาก แบบเพิ่งรู้ว่านี่คือนวัตกรรมการไล่มอด ใส่พริกแห้งลงไปในข้าว หรือใส่ช้อนลงไป มาสักสามรอบ น่าจะโอเค เยอะไปไหม ไม่เยอะหรอก โอ้ย เช็ด ถ้าดูตามขีดมันคือหนึ่ง น่าจะต้อง เนี่ยแหละ ประมาณนี้ หนึ่งนิ้ว หนึ่งข้อนิ้วใช่ไหม เสียบปลั๊ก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 อันไหนวะ โอ้ยปลั๊กก็เยอะเกิน นี้เหรอ โอเค เสียบปลั๊กปึ๊บ ปึ๊บ อ่า กว่าจะได้กินกี่โมงเนี่ย เดี๋ยวลองทำสูตรแรกที่ไปเจอก่อน เขาใช้ต้นหอมผสมกับ yuzukosho ที่มันเป็นรสออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆ มีกลิ่นยูสุ แล้วก็ใช้บีบ lemon ผสมกับ soy sauce น้ำตาล แล้วก็ olive oil ลองดูก่อน ถ้าอันนี้รอดอีกอันหนึ่งก็ไม่ต้องทำ <laughs> เพราะว่าดึกแล้วน่าจะทำไม่ทันแล้วจ้า มาเอ่งป๊าจะมาแล้วลูก แม่ทำไม่ทันแล้วเนี่ย ทำยังไงเนี่ย อันนี้หั่นยังไงเนี่ย ทำไมมันหน้าตาไม่สวยเลยอ่ะ มันไม่สวยเลยอ่ะ ทำไงดี หั่นปลายทิ้งก่อนเหรอ เขาหั่นอย่างนี้ไหมเนาะ หั่นถูกไหมก็ไม่รู้ด้วย อุ๊ย พอไหมเนี่ย ไม่พอแน่เลยอ่ะ สองชามตายแล้ว อันนี้ได้แค่ชามเดียว ไม่แน่อาจจะพอ พอละมั้ง อืม น่าจะโอเค lemon หั่นยังไงดี โอเค lemon บีบเท่าไหร่ เอิ่ม ใส่ เดี๋ยว อู้ ชิต Oops. หนึ่งช้อนชา เหมือนเขาจะบอกให้ใส่สักครึ่ง ใส่หนึ่งไม่เป็นไรมั้ง อันนี้ก็น่าจะประมาณน้ำตาลอีกครึ่งช้อนชา อีกนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวเค็ม เพราะเมื่อกี้ใส่ไปหนึ่ง อ่า สูตรไม่เหมือนกัน อันนี้ น้ำมันมะกอก หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อน จริงๆ yuzukosho หนึ่งช้อนชา เปรี้ยวไปหรือเปล่า ก็มะนาว อืม มันก็ดูดีอยู่นะเนี่ย หอมมาก หอมยูสุมาก ชิมสิ เฮ้ย อร่อยว่ะ อืม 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 อร่อยอ่ะ แต่ขออีกนิดนึง ต้นหอมน้อยไปหน่อย โอเคแล้ว รสชาติจริงๆก็ปรุงเอาตามชอบ อร่อยนะเนี่ย ว่าไป ทำข้าวให้ก่อน มาหิวยังครับ แม่ทำข้าวให้ ข้าวใครครับเนี่ย ข้าวใครครับ หิวแล้วเหรอลูก หิวแล้วใช่ไหมครับ ใครหิวแล้วครับ มาเร็วใส่เองมา ใส่เองมาใส่เองอยู่ไหนครับ หิวยัง หิวยัง <laughs> หิวยัง ไหนนั่งเรียบร้อยก่อน นั่งเรียบร้อย โอ้โห เนี่ยนั่งเรียบร้อยเหรอ โอ้โห นั่งเรียบร้อย นี่นี่นี่อ่ะกินอันนี้ก่อน กินอันนี้ก่อน กินอันนี้ลองท้อง โอ้โห นั่งเรียบร้อยเลย เฮ้ย ของจริงมาแล้ว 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 ไปเร็ว ของจริงมาแล้ว เร็ว ข้าวใครมาแล้ว เอ้ย เอาข้าวจะสุกแล้ว อีกแป๊บเดียว ทำ steak แป๊บเดียวเสร็จเลย โอ้โห พอดี perfect season เนื้อด้วยกระเทียม เอ้ย ไม่ใช่ เอาเนื้อมาปรุงด้วยเกลือพริกไทยก่อน ต้องซับน้ำออกไหมอ่ะ น่าจะต้องซับหรือเปล่า คุ้นๆ เหมือนว่าจะให้ซับน้ำก่อนหรือเปล่าเนาะ ปกติทำเนื้อ steak เขาต้องให้มันละลายให้หมดก่อนไหมอ่ะ เหมือนข้างในมันยังแข็งๆอยู่นิดนึงเลยอ่ะ <gasps> มันหลุดอ่ะ อันนี้เป็นทิชชู่แบบมันโดนอาหารได้ เขาว่าอย่างนั้น ใช้ทิชชู่เช็ดหน้ามาซับไม่ได้นะจ๊ะ น่าจะโอเคแล้วมั้ง อืม ปรุงเกลือพริกไทย เดี๋ยวเค็ม อยากซื้อแบบที่มันเป็นออโต้แบบกดแล้วมันจืดอย่างเงี้ยจืดลงไปเลย ตั้งกระทะ ไฟกลางโอ้ย ไฟกลางค่อนไปทางแดงก็ใส่น้ำมัน เยอะไปไหมเนี่ย ไม่เยอะหรอก เห็นเขาทำใส่เยอะกว่านี้อีก อย่างนี้นึง ใส่เนื้อแล้วนะ รู้สึกว่าร้อนแล้ว โอ้โห ไม่ฉ่าเลยอ่ะ นึกว่าจะฉ่า ไม่ฉ่าเลยจ้าพี่จ๋า ไม่เป็นไร ลงเลยแล้วกัน นึกว่าจะแบบสู้ซ่า เงียบกริบ ว้าว ชิ้นนี้เหมือนดูดีอ่ะ โอ้ โอ้ยกระเด็น พอแล้วเอาขึ้นดีกว่า ว้าว พักเนื้อเอาไว้แปดนาที เดี๋ยวมาหั่นชิม อืม อร่อยจัง ใส่ถ้วยนี้ได้ไหมอะ ซุปสาหร่าย ถ้วยนี้ก็ได้มั้ง ไม่เคยกินเหมือนกันน่ะ ซื้อยี่ห้อเนี้ยมา Instant Miso เออ ซุปมิโซะ เมื่อกี้พูดเป็นซุปสาหร่ายใช่ไหม Instant Miso ซุป เดี๋ยวลองแกะดูข้างในเป็นไง ยังไม่เคยกินเหมือนกัน ฮึบ อ๋อ ก็จะมีซองเล็กๆออกมาแบบนี้ ลองสักซองก่อนนะ ว่ามันเยอะน้อยแค่ไหน โอ้ อันไหนอ่ะ แล้วไหนคือมิโซะอ่ะ มีแค่นี้เองเหรอ งงอ่ะ อ๋อ มันจะมีซองที่เป็นเหมือนตัว ไอ้ซุปมิโซะที่เป็น paste อยู่ตรงนี้ มิโซะ base นี่ มิโซะ base อ๋อ เสงเดี๋ยวแม่ไปโทรหาป๊าก่อนนะ ว่าป๊าเขาอยู่ไหนละ จะได้เสร็จพอดีเพราะว่ามันมีประกัน ก็เลย กรองก่อน อือ โอ้โหแล้วที่ โอ้ยดูดีอ่ะ ดูดีมาก น่าจะน้ำพอดีกันแล้ว ดูจากสี อาเองปลามาแล้วเหรอครับ ปลามายัง หืมปลามายังลูก เห่ามัวซั่วอีกแล้ว ไว้ก่อน เดี๋ยวไว้จัดการนี้ฝากหยิบแล้ว ว้าว โหข้าวสุดยอด โอ้โหข้าว หุงสวยมากจ้า เยอะหรือน้อยไปวะป๊า ของป๊านะอันนี้แหละขั้นตอนสำคัญ เนื้อมันบางอ่ะ โอ้ บางมาก โอ้โห สุก ก็หั่นอย่างนี้แล้วกัน หั่นเป็น ชิ้นนี้ล่ะสุกแน่นอน สุกไปแน่นอน เฮ้ยชิ้นนี้ดูดีกว่า เฮ้ยชิ้นนี้กำลังสุกกำลังดีอะ ชิ้นนี้ดูสีสวยอะ เนี่ย หั่นหนางี้ปลาเคี้ยวได้ปะวะ เฮ้ยชิ้นนี้สีสวยว่ะ ไม่น่าเชื่อ เอาชามของสามีก่อน ต้องจัดให้สวยงามนะครับวันนี้ เสียงปลามายังไปดูดิ เสียงไปดูปลาให้แม่ดิ มายัง เอาเนื้อหมดแล้วข้าวยังไม่เต็มถ้วยเลย เฮ้ยเนื้อยังวางไม่เต็มถ้วยเลยตาเอ๋ง อ่ะแถมอันนี้ให้อันนึงนะป๊า ก็เหมือนจะได้นะ นี่ ซอสใส่ยังไงดี ใส่ท่าไหนดีอะ ลองดูก่อนนะ แบบนี้เหรอ ปึ๊บ ดูดีมาก ว้าวอันนี้อีกชาม ไข่มักซื้อมาเป็นเกรดที่เขาบอกว่าเป็นกินดิบได้ ก็เลยเดี๋ยวจะ ตอกเอาแช่เอาแต่ไข่แดงลงไป ตรงกลาง ดู โอ้ยสะเอ๋งยุงมาลูก แม่ไปปิดงานดีกว่า คิดว่าเราช้าแล้ว แต่เขาช้ากว่า งั้นเราต้องกินก่อนแล้วแหละ รอไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะ ชึบ โอ้โห โคตรดูดี อะไร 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 อย่าไหลสิลูก ไหลกลับมา ไหลกลับมา ไข่แดงอย่าแตกนะลูกนะ แล้วไข่ขาวไปทำอะไรล่ะทีเนี้ย เฮ้ย ไข่แดงแตก ว้า ไข่แดงแตกเรียบร้อย แต่ไม่เป็นไร อันนี้ไข่แดงแตกไปแล้วอะค่ะ ท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไร เรายังมีอันที่สวยงามอยู่ เสร็จแล้วจ้า โอ้โห น่ากินเวอร์ อร่อยแน่ๆ อันเนี้ย ดูก็รู้แล้วว่าอร่อยชัวร์ ชิมชิมชิมไปชิม นี่ของปานะ เดี๋ยวแม่เก็บไว้ให้ แต่เดี๋ยวแม่ต้องกินก่อนแล้ว รอปาไม่ไหว แล้วก็น้ำสลัด เอ่อ น้ำสลัดงา กับสลัดมิกซ์ สลัดใส่ พระเอกชอบสลัดใช่ไหมครับ ปาเขาไม่ชอบกินสลัด เอาให้เขานิดเดียวพอ เอาให้เขาแบบก้านเดียวพอแล้วกัน ดีไหม ของปา ปาเขาไม่กินผักเท่าไหร่ อย่ากระเด็นเด้อ ใส่เยอะๆเลย อันนี้เผื่อปลาไม่กิน เดี๋ยวแม่กินเอง กินผักเลย เห็นไหม คนนี้ชอบที่สุด เอาไหมครับ เอาไหมครับ นั่งลงใส่เองนั่ง นั่ง ขอมือครับ ขอมือก่อน มืออยู่ไหนเนี่ย ให้ไม่เป็นแล้ว ขอมือครับ อ่ะ แม่ให้ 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 อืม ไม่เอามือก็ได้ โอ้ย โอ้โห ชอบที่สุด ชอบที่สุด เอาไปไหนอะลูก ค่อยๆ ค่อยๆ แม่ไม่แย่งหรอก ค่อยๆครับ โอ้โห หล่อจังเลย กินผักยังหล่อเลยอะ โอ้โห กินผักยังหล่อเลย อืม อร่อยไหมคะ อร่อย ของแม่ โอ้โห สุด ได้ไหม วันนี้ อาหารวันนี้สุดยอด นี่ อ่ะ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวไม่ร้อน เดี๋ยวไม่อุ่น ชืบ น่ากินที่สุดเลย เจ๋งครับ แม่ทำกับข้าวแม่ทำอาหาร Surprise Valentine ให้ปาแล้วแต่ว่าปาเขามาช้า ต้องกินก่อนนะคะทุกคน เฮ้ยแสงขึ้นมาไม่ได้ลูกห้ามขึ้น ต้องกินก่อนเพราะว่าไม่งั้นโรคกระเพาะแน่นอน อืม น่ากินมาก อร่อยอะซอสอร่อยชิมแล้ว อือหือสุดยอด เอ๋อร่อยมากอะ เอ๋อแม่ทำอร่อยมากเลยอะไม่อยากเชื่อ โคตรอร่อยอะ อร่อยมาก สุดยอด หอมยูสุเปรี้ยวนิดๆเผ็ดนิดๆอ๋อแล้วก็มีต้นหอมเนาะมีรสมีกลิ่นของต้นหอมเข้ามาโคตรดี อร่อยเนาะ อืมแต่จริงๆน่าจะทำซอสเยอะกว่านี้ คือซื้อต้นหอมมาน้อยเกินไปทีแรกก็กลัวจะเยอะเกินไปปรากฏต้นหอมน้อยเกินไป แต่ซอสอร่อยมาก อืม ดู epic เบิกเนตรหาผี
ดูผีแล้วก็กินข้าว แต่อย่างแม่ทำกับข้าวอร่อยมากเลยลูก สุดยอดอะ
สลัดยังอร่อยเลย สลัดคือน้ำสลัดเขาอร่อย ยังไม่เหนียวเลยนะนุ่มอ่ะตอนแรกนึกว่าจะเหนียว ไม่เหนียวแต่ไม่ได้นุ่มละลายนุ่มกำลังดี อร่อยสุดยอด เก่งมาก มดเก่งมากเลย สุด อร่อยอ่ะพระเอ๋งแม่ทำอร่อยมาก อร่อยจริงอ่ะ ภูมิใจ เติมผักสลัด เทดีกว่าเนาะเทใส่แก้วไหน ชามัสแคท <coughs> ชามัสแคทโซดา อร่อย หอมมาก ไปลองกันได้ องุ่นจริงองุ่นปลอมไม่รู้อะแต่อร่อยหอม ไหนให้พี่ๆเขาดูดิว่าซาเอ๋งขึ้นมาอยู่ตรงไหน ไหนแม่ขอให้พี่เขาดูหน่อย นี่ไง ขึ้นมาได้ไงเนี่ย อืมขึ้นมาได้ไงครับ ซาเอ๋งครับ สุดยอดเลย ปีนเก่งมาก อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่ไปไม่ไปไปไหนไม่เอาลูกลงก่อนลงก่อน แม่กินข้าวก่อนหนูกินแล้วไงครับ ถ้าเอ๋งกินข้าวแล้วไงแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยแม่หิวหิว ขอแม่กินข้าวก่อนนะครับ คนเก่ง แม่กินข้าวก่อนเดี๋ยวเอาผลไม้ให้กินเดี๋ยวกินผลไม้กัน เธอเอ๋งไม่ดูปลาให้แม่เลยอ่ะปลามายังครับ อืม ปลากลับมายังครับ เมื่อกี้ปลาเขาโทรมาบอกว่าอีกสิบนาทีถึงไม่ใช่เหรอเอ๋ง สิบนาทีอะไรวะเนี่ย ปลามาแล้ว
มาแล้วครับ ขอข้าวหน้าเนื้อจานหนึ่ง
แห้งเหี่ยวหมดแล้วข้าวอ่ะ
โอ้โห นี่มันร้านอาหารญี่ปุ่นหรือเปล่า
แห้งเหี่ยวไข่ตัวเองเหี่ยวแล้วเนี่ยเขาทำจากตอนแรกตอกไว้ดีๆไข่เหี่ยวแล้วเซอร์ไพรส์มากเลย Valentine ปีเนี้ยกินข้าวคนเดียว สุดยอด แต่สลัดเขาให้ตัวเองนิดเดียวเพราะเขาคิดว่าตัวเองไม่ค่อยกินผักอยู่แล้ว
อืม
ไม่รู้กินไหม
อืม
วางไว้เป็น prop ให้ตัวเอง
น่ากินจัง
บอกพี่ๆก่อนเร็วบ๊ายบายเดี๋ยวครั้งหน้าแม่มาทำเมนูอื่น แม่กับซาเอ๋งจะมาทำเมนูอื่นกันอีกทำอะไรดีครับ ทำอะไรดีครับ ครั้งหน้าเราทำเมนูอะไรกันดีครับซาเอ๋ง ทำไปคุยไปกับหมา ดีไหมชื่อช่อง คุยกับหมาอยู่สองคน ดีไหมครับบ๊ายบายพี่ๆก่อน บ๊ายบายพี่ๆก่อนบ๊ายบาย กดไลค์กด subscribe ให้ซาเองด้วยนะครับพี่ๆว้าว